สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว เป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ ต้นครับ ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มาอัปเดตเก๋งซีดานนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดในเก๋งซีดานสไตล์ผู้บริหาร แล้วก็คันนี้จัดทรงหล่อๆเทพๆแบบนี้มาให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้าง rare item มากๆเลย นั่นคือเจ้า TOYOTA CAMRY สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ ปี สองพันสิบห้า แท้นะครับ สภาพแรกเข้าเลยนะครับ มาอัปเดตเลขไมล์วิ่งไปแสนนิดๆ ใครสนใจคันนี้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ อยู่ที่ต้นยูสคาร์เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ รถอยู่ที่ต้นยูสคาร์เรียบร้อยนะครับ ผู้ชมเข้าใหม่ เรามารีวิวด่วนๆกันเลยนะครับ ก่อนปรับสภาพ ต้องบอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆ และราคาเนี่ย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ตัว Minor Change ปี สองพันสิบห้า แท้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ด้านหน้าก็มาพร้อมโลโก้สีฟ้านะครับ แล้วก็จังหน้าเนี่ยตัวสวยมากๆเลยนะครับ คิ้วโครเมียมต่างๆก็สวยงามเดิมๆเลยนะฮะ เดี๋ยววนรอบคันให้ดูกันก่อนนะครับ นี่คือสภาพแรกเข้านะครับคุณผู้ชมนะครับ หล่อมากๆนะครับ มาพร้อมล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วหล่อๆกันเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวไฮบริดนะครับ ก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่ฮะไฮบริดนะครับ สีขาวมุก นี่คือสีเดิมนะครับ ก่อนปรับสภาพนะ ก็จะมีพวกยางมะตอยหรือว่าตัวสะเก็ดหินนะครับ แล้วก็เก็บงานให้นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ให้ดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับ สภาพสวยๆ นี่เลยครับคุณผู้ชม ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะ นี่คือรถเข้าใหม่วันนี้นะครับ นี่ครับ รถเข้าใหม่วันนี้เลยวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ มาอัปเดตสวยๆอีกหนึ่งคัน TOYOTA Camry รุ่นท็อปสุดนะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium นี่ฮะ ราคาเปิดตัวป้ายแดงก็ไปเช็คเอาแล้วกันนะครับ ราคาอยู่ประมาณล้านสี่ล้านห้าโดยประมาณนี้นะครับ วันนี้ขายเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท น่าใช้มากๆเลยหล่อ นี่ครับ ภายนอกว่าสวยแล้วนะครับผู้ชมไปดูภายในกันต่อหรือว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับภายในนะครับ เรามาดูฝั่งด้านซ้ายกันก่อนเลยนะครับ เบาะที่นั่งข้างๆคนขับนี่ฮะ โอ้โห นะครับ เบาะเป็นเบาะสีเบจภายในสวยงามมากๆ นี่ครับคุณผู้ชม ภายในนะฮะ เบาะสวยเดิมกริบเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีแตกครับคุณผู้ชม นี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าสองตัวเลยนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะครับ คันนี้ก็ให้ตัว Wireless Charge มาให้ด้วยนะครับผม เป็นตัว Wireless Charger นะครับ ไม่ต้องเสียบสายนะครับ เป็นตัวไร้สาย คอนโซลนะครับ เกียร์นะครับ เป็นลายไม้สวยงาม นี่ครับ ระบบแอร์ออโต้นะครับ เป็นแอร์สามโซนนะครับ เป็นแอร์สามโซน นี่ครับ มีตัวม่านไฟฟ้า แล้วก็ตัวพัดลม ตัวแอร์เบาะคู่หน้าให้ด้วยนะครับ เหมาะกับเมืองไทยบ้านเรานะครับ Eco Mode เอ วี Mode นะครับ แล้วจอคันนี้นะครับ เขาใส่จอ Android มาให้เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชม เจ้าของเดิมใส่จอ Android ขนาดใหญ่ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ สามารถปรับหดได้ยืดได้เองนะครับ แล้วก็มาพร้อมระบบออโต้นะครับ สวยงาม นี่ครับ ภายในหรูหราหมาเห่ามากๆเลยนะครับ ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม ใครสนใจรีบด่วนเลยนะฮะ ได้พรม หก ดี นะครับ เป็นสีดำ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีเบจได้ลงตัวมากๆ เบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ โครงสร้างเดิมเพจเดิมโรงงานนี่ครับ ปี สองพันสิบห้า แท้ December ปี สิบห้า นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ มอกนะครับ นี่ครับ มาดูแถวที่สองกันต่อเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม แถวที่สองด้านหลัง นี่คือไฮไลท์เลยของตัว Hybrid Premium สองจุดห้า คือตัวนี้แผงควบคุมคอนโซลด้านหลังนะครับ สามารถปรับเบาะไฟฟ้าด้านหลังได้ด้วย นี่ครับคุณผู้ชมนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเลือก Channel วิทยุ เอฟ เอ็ม ได้เลยนะครับ ปรับระบบแอร์นะครับ ควบคุมอุณหภูมิเองได้นะครับ เป็นแอร์แยกอิสระ สาม โซนนะครับคุณผู้ชม ช่องแอร์ด้านหลังก็มีให้นี่ครับ ไม่ต้องกลัวร้อน หรูหราพรีเมียมในราคาหลักแสน จากหลักล้านเหลือหลักแสนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับรถยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่คือเอามารีวิวเรียกน้ำย่อยก่อนเลยนี่มีตัวระบายอากาศตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเบาะหนังสีเบจ นะครับก็ปรับสภาพให้สวยกว่านี้แน่นอนนะครับเรียกว่าเป็นรถที่หายากเลยครับคุณผู้ชมใครสนใจคันนี้ก็ต้องรีบด่วนเลยนะฮะล้อแม็กไซส์สิบเก้านิ้วนะครับดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังก็มาพร้อมยาง Pirelli นะครับตัวยางปี สองพันยี่สิบ นะครับคุณผู้ชม แม็กไซส์สิบเก้านิ้วหล่อๆนะครับ คันนี้หล่อมาก นะบอกคุณผู้ชมไปเลยว่าคันนี้นะครับมาไวไปไวอย่างแน่นอนถ้าใครสนใจกลัวไม่ทันก็ให้รีบจองล็อกรถไว้เราจะเอารถไปปรับสภาพต่อนะครับรับรองคันนี้สวยแน่นอนเผลอๆติดจองตั้งแต่รถก่อนปรับสภาพวันนี้มาอัปเดตเป็นครั้งแรกเลย นะครับผม นี่วันที่สิบเก้ากันยายนนะครับ รถเข้าใหม่ก็ต้องรีบเอามารีวิวให้กับลูกค้ารับชมกันก่อนนะครับเพราะรุ่นนี้ค่อนข้างหายาก แล้วก็ลูกค้าถามมาเยอะมากนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับซึ่งเป็นสียอดนิยมแถมยังไม่พอคันนี้จัดทรงใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนี่ครับ ปุ่มเปิดปิดนะฮะ นะปุ่ม Engine Start ก็จะมีตัวฝาครอบเป็นตัว Iron Man เปิดปิดแบบนี้นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับปุ่ม Start จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับเป็นตัวไฮบริดนะฮะมีตัวแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับแจ้งเตือนการชนนะครับ Parking Sensor Blind Spot นะครับ นี่ครับการลื่นไถลกระจกพับออโต้โอ้โหคันนี้สวยมากๆเลย เบาะปรับไฟฟ้าคนขับจะมีตัวดันหลังให้ด้วยนี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับจะมีตัวดันหลังให้เรียบร้อยเลยนะครับคุณผู้ชม พวงมาลัย multifunction ครบเลยนะฮะมาพร้อม cruise control นี่ครับกระจกนะครับเป็น All Auto ทุกบานเลยนี่ครับเป็น All Auto ทุกบานนะครับ Central Lock มีให้ครบเลยก็ตัว Memory นะครับมีตัวตั้งค่าเซตจดจำตำแหน่งเบาะสองตำแหน่งเลยนี่ครับคุณผู้ชม นะฮะปรับเซตได้นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยทีเดียว สวยมากคันนี้นะครับราคาหกเก้าเก้านั่นเองนะครับใครสนใจรีบด่วนนะก่อนรถติดจองต้องบอกว่าคันนี้ rare item จริงๆหายากนะครับได้จัดทรงใส่ล้อแม็กแบบนี้คือหล่อเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยคันนี้นะฮะเราเก็บงานทำสปาให้ใหม่ รับรองคันนี้รับไปแบบสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ แผงคอนโซลนะฮะสวย นี่คือเจ้า Camry Hybrid สองจุดห้า Hybrid Premium รุ่นท็อปสุด นะครับแล้วก็ได้สีขาวมุกด้วย ล้อแม็กจัดทรงหล่อๆแบบนี้สิบเก้านิ้วเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถนะครับคุณผู้ชมดูระบบต่างๆกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับพรม หก ดี ก็ใส่มาให้หรูหราพรีเมียมมากๆนะครับ ย้ำนะครับคันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้นะฮะถ้าใครสนใจกลัวไม่ทันเนี่ยต้องรีบจองนะครับถ้าไม่จองรับประกันเลยว่าคันนี้ไม่ทันแน่นอนนะครับรถมีคันเดียวนะครับแต่ว่าลูกค้าต้องการกันเยอะมากสตาร์ทเลยนี่ครับผมนี่ฮะ Hybrid Synergy Drive นี่ครับทำงานเรียบร้อยแล้วนี่ครับสวยงามพรีเมียมมากๆนี่ครับผู้ชมตัวกล้องนะครับหมุนๆแบบนี้นะฮะนี่ครับจอ Android ขนาดใหญ่หรูหราหมาเห่านี่ครับพรีเมียมเลยนะฮะมาพร้อมระบบกล้องสามร้อยหกสิบองศาเขาใส่มาให้นะฮะจากเจ้าของเดิมนะครับใส่เป็นจอกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศามาให้เลยนะฮะแล้วว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกล้องถอยนี่นะฮะคุณผู้ชมโหจอใหญ่มากแล้วก็จอภาพเนี่ยเป็นแบบ เอช ดี ด้วยนะครับคุณผู้ชมชัดแจ่มมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องมองหลังเป็นกระจกตัดแสงเอ้ยกระจกมองหลังเป็นกระจกตัดแสงออโต้แล้วนะครับนี่ฮะสวยงามเลขไมล์คันนี้วิ่งไป หนึ่งแสนสามพัน โอ้โหถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยคันนี้รถปี สองพันสิบห้า นะครับคุณผู้ชมนี่ครับรถปี สองพันสิบห้า นี่ครับมีตัวพัดลมเบาะนะครับนี่ครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยเย็นก้นนะครับเหมาะกับเมืองไทยบ้านเรานี่ครับพัดลมเบาะนะครับปรับได้ม่านไฟฟ้าด้านหลังนะครับนี่ครับทำงานปกติเลยนี่ครับคุณผู้ชมปุ่มกดขึ้นลงนะครับอัพดาวได้หมดเลยนี่ฮะสวยงามนะครับวันนี้เอารถคัดเกรดมาให้อีกแล้วนะครับเปิดมาก็จะเป็นตัวที่ใส่ของต่างๆตรงนี้นะครับนี่ครับที่ใส่ของแล้วมีตัว power outlet นะครับคุณผู้ชมนี่ครับที่ใส่ของมี power outlet มี ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นี่ครับแล้วก็ตัวที่วางแก้วน้ำมีให้ด้วยนี่ครับนะครับตรงนี้เป็นตัว wireless charge นะครับไม่ต้องเสียบสายนะครับก็เป็นโทรศัพท์ที่รองรับ wireless charge นะครับวางได้เลยแล้วก็กดสวิตช์ตรงนี้นะครับนี่ฮะสวยงามตัวนี้ที่พักแขนบุนุ่มนะครับแล้วก็เปิดมาก็จะเป็นเก๊ะนี่ครับคุณผู้ชมเป็นเก๊ะนะครับนี่ครับมีตัวยางที่เป็นรองนะครับยางรองยางกันลื่นนี่ครับเจ้าของเดิมก็ดูแลรักษารถเป็นอย่างดีเลยนะใส่ตัวยางกันลื่นมาให้ด้วยนะฮะตรงนี้นะเป็นโลโก้ Camry นี่ครับด้านในจะเป็นเก๊ะลึกอีกตอนหนึ่งนะครับสามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเปิดปิดได้นี่ครับคุณผู้ชมสวยงามคันนี้ใครสนใจรีบด่วนนะครับไมล์แสนสามพันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับเจ้า TOYOTA Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับออกห้างป้ายแดงตอนเปิดตัวก็อยู่ประมาณหนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านห้าแสนโดยประมาณนะครับวันนี้ขายเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรีบด่วนเลยนี่ฮะไฟส่องสว่างด้านในติดครบหมดนะไฟส่องสว่างก็เป็นสี warm นะครับแล้วก็ที่ใส่แว่นตามีครบเลยที่บังแดดนะมาพร้อมไฟนะฮะกระจกเปิดได้พร้อมไฟนี่ครับครบหมดนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับ เครื่องเงียบมากนะครับ ตัวจอนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าตัวจอเนี่ยครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีระบบนำทางนี่ครับ เป็นจอ Android นะครับ ระบบนำทางครบเลยนะครับคุณผู้ชม จอขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชม จอขนาดใหญ่นี่ฮะ วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับผม ก็สามารถปรับจูนได้นะครับ เลือก Channel ได้นะครับ นี่ครับ กดที่จอก็ได้นะครับ นี่ครับ กดที่จอก็ได้ นี่ฮะ เสียงดังฟังเพราะ นี่ครับผม นี่ครับ รถสวยมากคันนี้ ใครสนใจรีบด่วนเลยนะ นี่ครับ ไมล์แสนสามพันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ มี blind spot นะครับ มี parking sensor นะครับผม กระจกก็พับได้ เก็บได้ มี blind spot ด้วย แล้วก็มีกระจกก็จะมีไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ก็สามารถพับ auto ได้ด้วยนะครับ กระจกนะครับ แล้วกระจกมองข้าง กระจกด้านด้านข้างนะครับ สี่บาน เป็น auto ทุกบานเลย นี่ฮะคุณผู้ชม สวยงาม พวงมาลัย multifunction นี่ครับ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว cruise control นี่ครับ multifunction ซ้ายขวานะครับ สวยงามคันนี้ ใครสนใจรีบด่วนเลย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หกเก้าเก้า นะคันนี้สวยงามน่าใช้งานมากๆเลยจะเปิดไฟหน้าให้ดู ไฟตัดหมอกด้วยไปนี่ฮะไปดูส่วนอื่นกันต่อเลยแล้วเปิดห้องเครื่องให้ดูกันด้วยนะครับ นี่ครับหรูหราพรีเมียมมากๆ จากราคาหลักล้านเหลือหลักแสนคุ้มนะครับคันนี้คุ้มสุดๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูกันด้วยนะฮะไปดูฝาท้ายก่อนเลย นี่ครับ ฝาท้ายนะ ให้ดูกัน นี่ครับ ฝาท้ายเปิดเรียบร้อยนะครับ มาดูฝาท้ายกันก่อนเลยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีพรมนะครับ ให้เหมือนกันนะครับ เข้าชุดมาให้เลยนะเป็นพรม หกดี ที่เราใส่มาให้นะครับ จากเจ้าของเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก็บยางอะไหล่นี่ครับ เครื่องมือแม่แรงต่างๆ ก็อยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะ ตัวเครื่องมือแม่แรงต่างๆ อยู่ครบหมด หลุมยางอะไหล่เดิมๆนะครับคุณผู้ชม หลุมเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับล้อยางอะไหล่นี่ครับ แม่แรงถุงเครื่องมือต่างๆ ครบหมด พรมใส่มาให้ เก็บของได้เยอะนะครับ สัมภาระด้านหลังค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ไฟต่างๆ ก็ติดครบหมดนะครับ นี่ฮะ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้ายติดครบหมดเลย ไฟสองป้ายนะครับ โลโก้ต่างๆนะครับ กล้องถอยทำงานนะครับ ติดจอมาให้เรียบร้อย เป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา นี่ครับ รถสวยพร้อมใช้งาน จัดทรงใส่ล้อแม็กนะแม็ก สิบเก้า นิ้ว เรียกได้ว่าหล่อมากๆเลยคันนี้ ราคาย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับ ก่อนรถติดจองนะครับ นี่ครับ ใครสนใจรีบด่วนเลยนะก่อนรถติดจองนะครับคันนี้ นี่ครับกระจกมองข้างนี่ครับมีกล้องเขาใส่มาให้นะนี่ครับ นี่ครับตัวกล้องเขาติดตั้งติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะครับมาพร้อมจอ ก็เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศา นี่ครับล้อแม็กหล่อๆไฟหน้านะครับ นี่ครับ สภาพแรกเข้าเลยเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์เงียบมากนะครับก็เป็นไฮบริด นะครับเป็นไฮบริด Synergy Drive นะครับ บวกกับเชื้อเพลิงเบนซินนี่ครับ สวยงาม ห้องเครื่องสะอาดสวยนะ นะครับไม่มีเยิ้มนะครับเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มแห้งๆใสๆนะครับระบบไฮบริด ทำงานเครื่องยนต์ทำงานปกติ เดินเรียบเลยไม่มีสะดุด นี่ครับตัวหม้อต่างๆนี่ครับเป็นน้ำมันแล้วเห็นไหมฮะ ผสมผสานกันระหว่างตัว Synergy Drive Hybrid นะครับตัว Hybrid ผสมกับน้ำมัน ก็ในเรื่องของการประหยัดด้วยนะครับประหยัดน้ำมัน ประหยัดเงินในกระเป๋าคุ้มค่าแล้วก็รถเก๋งซีดานที่สมรรถนะดีเยี่ยมในรุ่นท็อปสุดของตัว Camry เลยนะฮะ สองจุดห้า Hybrid Premium จากราคาหลักล้านนะครับล้านห้าโดยประมาณก็เหลือเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ก็ หนึ่งแสนสามพัน ไมล์เดิมๆโครงสร้างเดิมๆนี่ฮะ นะครับฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับคุณผู้ชมโครงสร้างฝากระโปรงเดิมๆเลยน็อตเดิม นี่ครับน็อตเดิม ซีลเดิม นี่ครับ สวยๆเลย นี่ฮะยังไงก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยวันนี้ผมเอามารีวิวอัปเดตด่วนให้ก่อน นะครับสภาพแรกเข้า Camry Hybrid รุ่นท็อปสุด นะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสีขาวมุกได้ล้อแม็กจัดทรงมาให้นะครับสิบเก้านิ้วใส่จอ Android มาพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศา นะครับ เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนสามพัน โล นะครับรถเข้าใหม่สภาพแรกเข้าเลยคันนี้ใครสนใจรีบจองถ้าไม่จองไม่ทันนะครับฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครวันนี้ขอลาไปก่อน เอฟ ซี ท่านสนใจคันนี้อย่าลืมจองเข้ามานะครับผมสวัสดีครับ